มีเท่าในกระเป๋านี่
ครับสวัสดีครับนะน้าตกปลาทุกท่านครับวันนี้มาตกปลา ที่อำเภอปลายพระยาที่เดิมครับ แล้วก็ลงเบ็ดไปเรียบร้อยครับใช้ปลาดุกและปลาไหลเป็นเหยื่อครับ
ไม้เดิมครับไม้เดิม
ทริปที่แล้วขาดไปหลายตัวครับ อันนี้มาแก้มือใหม่ครับ ก็ ดูปลาไหลครับ มีปลาไหลแล้วก็ปลาดุก นี่มีปลา ปลาหลาดบ้านผมก็เรียกปลาตองครับ <laughs> เนี่ยคอยติดตามดูครับ อ่า จะมีผลงานไหมครับวันนี้
เออเอาหมดปุ่มนี่เนาะบริเหตุมึงนี่ล่ะ ห่วย มันมันเปียง
ไปครับเดี๋ยว สายครับสายครับสายไหลครับ สายไหลอัดแล้วครับ อัดแล้วครับ อัดแล้ว ไม่รู้ยังอยู่ไหมครับปลา อัดแล้ว ยังอยู่ไหมนะครับนาทน ยังอยู่ครับปลายังอยู่ ครับปลายังอยู่ครับ ผลอัดมาแล้วครับ ติดบัวครับติดบัว ครับ มาโทนว่าปลายังอยู่อยู่ครับ ทุนจะเอาเรือลงไปครับ
สาย ปลาอยู่ครับ เด็ดบัวเลยเอาอันเนาะ เห็นไหม
ติดแน่นปะ มาแล้วครับ ปลาได้มาแล้วครับพี่นาโทนครับ โดนยกขึ้นเรือครับ เรือก็ไม่ค่อยมา <laughs>
นั่งจอ
บอลขึ้นแป๊บเดียว
นะครับ อู้มาเขียวปลา
ครับ ไซส์สวยงามมากครับ ประมาณสามโลครับตัวนี้ สุดยอดครับ นาทนให้นาทน ครับ ไซส์ครับสุดยอดเลยครับ ตัวนี้ ประมาณสามโลกว่าครับ ครับ เราติดตาม ดูอีกครับ
เอาแล้วครับเอาแล้ว น้องๆมาแล้วครับ ได้อยู่ สวยเลย
โอ้ยอยู่ ฝามันว่างวะ โอ้โห มันดึงกันซ้ายเปิดว่าท่านไหม
เออ มันแน่นพูดบ่
ไล่ออกมาท่านขั้นโกง ของครับ
มันอะไรมั้งเขาว่ามันของกับพวกลูกเรือมั้ง เมื่อกี้นี่วะ มาไหม โอ้ย
เขา
นอกบุรุษ
อมหมด
ใช่แล้วตอนมันหยุดน่ะตอนท่านเบ็ดเงือก โอ้ย
เดี๋ยวจะปุดปุดปุดนี่ว่าเสียงเอียง
โอ้ยห้องยางมันมาเอาปลาไหล มันนั่งเฝ้าไข่หรือว่ามันโอ้ย มันยางมัน
ผมนึกว่าเสียงเอียงเนี่ยปุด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 
มันยางมากกว่าเดิมแหละ
เอาเลยครับ เอาครับ ขอหน้าโทษอีกแล้วครับ ไหลปะ ครับ โทษปล่อยมันกิน เอาสายก็ ใกล้กัน สายไกลกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ลุด
ขาด
มันคือขาดง่ายแท้
โอ้ยังไม่ค่อยได้สู่ครับ
สายยังที่ขาดง่ายแต่ละปะนี่ สายขาดครับ ครับผม ก็รอดูอีกสักพักก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้ได้มาตัวครับมีหลุดด้วยมีขาดด้วย ปลาก็กินไปหลายครั้งแต่ไม่ได้ครับ ส่วนมากจะหลุดครับ ได้มาตัวหนึ่งประมาณสามกิโล นี่ก็ยัง ตกอีกอยู่นะครับ รอนะยังไม่เก็บนะครับรอดูอีกสักพักว่า ปลาจะเข้าอีกไหมครับเข้ามากินอีกไหม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันหลังก็ได้ดูคลิปผมอีกนะครับ มีตกชะโดเรื่อยๆครับดูคลิปตกปลาชะโดเรื่อยๆใช้เหยื่อปลาดุกแล้วก็ปลาไหลครับ ก็มีตกหน้าดินด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ดูคลิปผมเรื่อยๆครับผม ครับรอดูอีกสักพักครับ